โย่สวัสดีครับผมต้าครับ
ใจหมดเอาหันมาเมื่อกี้ นี่ก็ตกใจเหมือนกันนะ
พี่รู้ไหมว่าพี่เจเป็นคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ขับรถไม่ได้
โดยปกติแล้วอะช่องใครเป็นคนถ่ายช่องไหนเป็นคนจ่ายค่ะ
รอบนี้หวานเจี๊ยบ
แต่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  เมื่อกี้เจอคนบ้าที่ไหนไม่รู้
แล้วแบบใส่เสื้อสีน้ำเงิน
ใช่ใช่ใช่เห็นเหมือนกัน
ได้ไงวะ
ดูเจ้าของช่องดิ
อันนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ช่องผมแล้วตอนนี้ผมคิดว่าคือช่องหนูม่วงนะครับผมกับศูนย์สอง
คนบ้าที่ไหนมาบุกงาน
ให้พูดดี
ก็เห็นอยู่ไกลๆไงแต่ตอนนี้อ๋อ
ผมรู้สึกผมมากับไอ้สองนี้ผมรู้สึกปวดปวดหัวดีมาก
ๆตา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  ตาตาตา ไปไหนเนี่ยยังไม่รู้เลยเนี่ย
ตอนนี้เป็นเวลา
แบบที่พี่สอนวันนั้น
ตอนนี้เราจะไปงานงานอะไรวะ
ไม่รู้เลยเรา
ผมมีไมค์ของผมอยู่
งาน art art lane งานของเด็กพวกคณะสถาปัตย์ที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะขายพวกของ handmade ขายอาหารแล้วก็มีพวก cover dance มีประกวด random dance อะไรอย่างเงี้ยมันมีแค่สามวันเว้ย
นั่นแหละเย็นนี้ผมก็เลยมาที่นี่
อะไรอย่างงี้ก็ต้องจ่ายเองกินเองใช่ไหม
โดยปกติแล้วอะช่องใครเป็นคนถ่ายช่องไหนเป็นคนจ่ายค่ะ
รอบนี้หวานเจี๊ยบ
ผมจะบอกก่อนว่าปกติเวลามาอยู่คลิปผมเวลาจะจ่ายเงินอะไรมันไม่ได้ง่ายนะดิเดี๋ยวถึงงานเดี๋ยวรู้กันฝากจับคนข้างหลังด้วยนะครับพอดีมันไม่มีไฟหน้ารถนะครับ ไฟหน้าหายไปไหนอะ
ไม่มี เร่งค้างเบรกก็ไม่มี เรียกยมบาลชิบหาย
เจอกัน เราถึงแล้วเราจอดรถอยู่นู่น
อ้าวไม่ไม่เราจอดจอดข้างหน้าก็ได้
ไม่เราไปจอดอยู่นี่
เราจอดพืดแบบพืดพืด
บาทบาทนี่ไงคือตรงนี้
อุ้ยขึ้นขึ้น
แต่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 
เป็นบ้าอะไรเนี่ย
ผมรู้สึกผมมากับไอ้สองนี้ผมรู้สึกปวดปวดหัวดีมาก
อุ้ยรอก่อนนี้รีบไปไหนอะเราอะเออทำไมไม่รอกันอะมาด้วยกัน
รอไม่รู้จักรอ
เรื่องเล่ามาขยับ
บอกว่าดี
รอได้นะแต่จ่ายตังค์เอง
เฮ้ยไม่สิต้าเรามาด้วยกันนะ เฮ้ย
ตามนั้น
พี่ว่าไอ้สองตัวนี้ได้ที่จอดไหม
อาจจะยังอาจจะยังอาจจะได้หรืออาจจะยังหรืออาจจะได้แล้ว
คิดได้ไงให้พี่เจขับมอเตอร์ไซค์พี่รู้ไหมว่าพี่เจเป็นคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ขับรถไม่ได้
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะบิดกุญแจมาใช่ไหมเสียบกุญแจมาแล้วพี่เจควบปุ๊บแล้วก็บิดเลยคือทำอะไรไม่ได้นอกจากนั่งข้างหลัง คือเลือกอะไรได้ไม่ได้
เต้นรอวะรอแล้วมั้ง
หล่อสุดๆแล้ว โอ้ยเสี่ยวจังเลย
เติมลิฟต์นะ
แต่ละอย่างที่ทำกันเนาะเอาไม่มีลิฟต์ค่ะไอ้สอง
เขามีมโนภาพ
อะไรวะอ่ะถือกล้องอ่ะในในพี่ก็มีประโยชน์แล้วล่ะ
หมาคนนี้แหละ
เฮ้ยบอกก่อนว่าวันนี้มีแต่เด็กๆมาพี่แม่พี่ก๊อตก็เป็นแม่พระของเราในวันนี้สาธุขอบคุณนะคะ
แม่นี้ดีคุณอาใจ
จะกัดก็กัดให้มันโดนเลยสิเอา
No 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 it's not rubber it is Satoshi.
นี่ไงศึกสวงศึกสวง
ไม่ตอนแรกที่ผมมาดูพี่ก๊อตเมื่อวานอ่ะเอาง่ายคือมีเล่นบิงโกมี
อ่ะฮะ
ระบายสี
เฮ้ยตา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 ดูตาน่ารักอ่ะหนูขอฟรีได้ไหมคะหนูขอฟรีได้ไหมคะ เล่นเล่นเฮ้ยอันนี้มันเป็นปั้นดินเผาหมดเลยนี่นะ
อันนี้ทำมาจากอะไรอะคะ
ทำมาจากดินลำปาง
ไม่ถึงว่าดินเอามาจากลำปาง
อ่าใช่ครับเป็นสั่งมาเป็นกิโลครับผม
อ๋อว่ามันยังเย็นๆอยู่เลยเพิ่งปั้นเสร็จเหรอ
ใช่ครับอากาศมันเย็น
อ๋อ ไม่ถามแกล้งเฉยๆจริงๆอะรู้แต่ไม่ได้พูดไง
นั่นนั่นนั่นแมงมุมเขาบอกว่ามันเป็นแมงมุม
มันมีร่างภาพอยู่นี่หว่า
ใช่
พี่ก๊อตคุยกับผู้ชาย
เห็นผู้ชายดีกว่าน้องๆอีกแล้ว
ทำไมซุ้มเมื่อกี้พี่ไม่ได้แวะเหมือนซุ้มนี้คือยังไงไหนอธิบายเล่าให้ฟังไหนมันเป็นยังไง
คือ คือร้านไหนอร่อยนะเดี๋ยว
ไม่ไม่ต้องมา
What the hell
หนูพี่เหรอเฮ้ย
ดักจริต
เป็นบ้า
ทำไมต้องใส่เสื้อคู่กันด้วยเนี่ย หมันไส้
ผมใส่ไปไข่ไอติมทั้งทั้งที่วันนี้ผมป่วย
นี่ก็น้ำเงินน้ำเงินไอ้นี่ก็ขาวดำดูอีนี่ไม่ได้อ่านลายกลุ่มคนเดียวเนี่ยสีแดงเนี่ย
ไม่พี่มาเล่นดูพวกผมเลยพี่เลย
ขอบคุณค่ะแม่นงแม่นง
ชอบกันปะ
เจ็บเป็นอะไร
มันเป็นอะไรวะวันนี้มันเป็นอะไร
ฮีสะโอ้ฮีสะฮีสะ
นี้ผมรู้สึกปวดปวดหัวอยู่นะ
ขออยู่ได้คนดิขออยู่ได้คนแล้วอ่ะ
พี่คือคนบ้าที่ไหนไม่รู้
แล้วแบบใส่เสื้อสีน้ำเงิน
ใช่ใช่ใช่เห็นเหมือนกัน ดูเจ้าของช่องดิ
พูดจริงนะตั้งแต่มาที่เนี่ยผมยังไม่ได้พูดแสะ ผมแค่ตอนนี้ดีก็เล่นอะไรกัน
อันนี้มันก็อยู่ที่การเลือกคัดคนเข้ามาในช่องแล้วนะครับว่าใครพูดมากพูดน้อย
ได้ข่าวว่าคุณชอบวาดรูปเหรอครับไอ้สอง
อุ้ยนักวาดตัวจริง
กระทิงแดง
ทำไมไม่อยู่กับคุณเลยอ่ะคุณพูดอะไรมาผมไม่ดีเลย
อืม
หนูม่วงเอาไม้มามาหนูม่วงมา
อุ้ยนี่ก็ก็จะพูดเหมือนกันขอไม้ตัวนึงได้ไหมล่ะ
ตลาดนี้เท่าที่สังเกตมันเป็นแบบตลาดอาร์ตไหมตลาด
ใช่แบบงาน handmade อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นตลาดสถาปัตย์สถาปัตย์มันออกแบบวาดรูป
อาร์ตวันโก๊ะกับชาติมาเกิดอย่างผมดี
พี่ไม่เคยวาดรูป
เนี่ยมันน่ารักมากเลย
ฉันจะพูดยังไงดีก็กินคลิปนี้ตอนแรกฉันคิดไว้ว่ามันจะแบบออกมาแบบราบรื่น
ผมคิดว่ากระบองคมแฝด คมจากนาราย
คมจักนาราย
พี่เขารู้จักด้วย
ป่านางเสือต้องเจอนางเสือไม่มีทางจะเหลือรอดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ให้ให้ให้พี่เขาไปเล่นกับสองคนนี้เดี๋ยวเราไปหาเดินซื้อของกินกันดีกว่า
เดี๋ยว อ้าว ไม่ได้
แล้วมาปั่นป่วนร้านเขาที่เขาไม่ซื้อของเขานี่เหรอ
ไม่ได้ซื้อไม่มีตังค์
อุ้ยมันตะมุตะมีมากเลยอ่ะ
มันคือลูกเจี๊ยบ
เหรอ
ไอ้เจ๊
ไม่ใช่ตัวกินมดหรอ
พี่ครับไอ้ตัวนี้คือตัวอะไรเหรอครับ
เออนกกีวี
แล้วพี่กอพูดรู้ทำไมพี่กอไม่พูด
เอ้า ก็รอให้
เขากินไปนู่นไปนี่กัน ก็เลยมัน
มาแล้ววะ
ทีแมนดาว
คอนเสิร์ตมาแล้วว่ะไอ้ต้าคอนเสิร์ตมาแล้วว่ะ จะไปคอนเสิร์ตหรือเดิน
เราจะไปคอนเสิร์ตก่อนเหรอหรือไง
รอ รอ
แต่ว่าเสียงมันดังอ่ะ
ไม่เวลาเวลาเราพูดเราก็ต้องพูดอย่างนี้เว้ยเสียงมันจะมีแค่นี้เราจะได้ยินแค่นี้เว้ยมันจะไม่มีเสียงคอนเสิร์ตเข้าใช่เราต้องพูดอย่างนี้เว้ย ตึงตึงตึงเราไปหน้าเวทีเลยไหมขนาดนี้ละ
เราเดินดูก่อน
อีเจ๊กไปร้านวาดรูปก่อน
ไอ้เจ๊เคโดนขัด
ปูนปาเตอร์ปะ
เบื่อแล้วอ่ะบูมปาเตอร์
ตึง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 
นี่ผมรู้สึกปวดปวดหัวดีมาก
ซอยแรกผ่านไปก็จะมีพวกแบบพวก gift shop ที่ว่าทำงานงานมือเนาะมีดอกไม้ที่เป็นช่อมีกำไลมีสร้อยเนี่ยฝั่งเนี้ยสร้อยเต็มเลย
มีอะไรอยากได้ปะ
อุ้ยภาพ
เดี๋ยวซื้อให้ได้นะ
จะเลี้ยงเหรอถามไป
ได้นะ
ก็คือจะเลี้ยงใช่ปะ
เออ
ว้าวไอ้จ้าเป็นข้างในที่หมูเลี้ยง
ทันทีที่ฟ้าสดใสพวกลิงออกหากินอีกครั้ง
ก็เป็นครั้งแรกที่พี่ออกคลิปตั้งไง
ใช่ตัว secret
เจ้าของช่องจำไม่ได้เหรอหนูก็ออกคลิปป่าไม่เหรอ
เออนี่ก็ออกคลิปป่าไปแล้วไง
คลิปป่าพี่ออกกี่วิ
อย่างนั้นมันก็ได้เห็นหน้าจอแล้วไม่ล่ะ
พี่มาขอของผมไงพี่เลยได้ออกไง
อ๋อก็อย่างนั้นมันก็ได้ on ไปแล้วไม่ล่ะอย่างนั้นหน้าจอมันก็ออกมาเห็นคน
พี่มาขอใบตองผมไง
ก็แค่ขอไม่ล่ะทำไมจะให้ไม่ได้ล่ะ
ก็นั่นคือค่าจ้างในการออกคลิปผมไง
อยากได้อะไรดีนะอยากเอาอะไรดีนะอุ้ยอันนี้ก็น่ารักน่ารักไปหมดเลยวู้ เชื่อ
คาปิบาลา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 
อะไรอะจับอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นไหมหนูหนูจับอะไรอะ
ไม่ได้
ไม่จับคาปิบาลา
ไม่คือขออธิบายก่อนว่าเราอยากรู้ว่าน้องเป็นเพศผู้หรือเพศเมีย
เออจริงจัง ขนาดตุ๊กตายังไม่เว้นอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าแถวเนี้ยมันมีแบบของกำไรเยอะมากแล้วก็เวทีก็อยู่ใกล้ๆเราเองนะเสียงโอลหม่านสุดๆ ไป ทำไมสร้อยมันใหญ่จัง
เหมือนมาก
เหมือนจริง
อุ้ย
น่ากลัว
ถ้าเราเดินไปเลยเขาก็ไม่รู้ว่าเราหยิบมา
เออว่ะ
อันนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ช่องผมแล้วตอนนี้ผมคิดว่าคือช่องหนูม่วงนะครับผมกับศูนย์สอง
นี่ไง เหมือนไหมเหมือนไหม
หน้าเหมือนนี่เลย
อันนี้มันตูดแมวปะ
อันนี้น่ารัก
เออ
เหมือนฟันๆเลยตัวนี้ถ้าโตอ่ะ สวัสดีค่ะรูปเป็นรูปหัวใจซะด้วยนี่เหมือนอาฟงเลยอ่ะ
พี่เห็นสายไฟตรงฝั่งไอ้เส้นนี้ไหมไอ้ดำๆ
เออแล้วไปยืนเต้น
ไปยืนเต้นตรงนั้นทำกับพี่หนูเดี๋ยวซื้อของให้
อะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับโอ
ไม่ถ้าพี่ทำกับหนูม่วงเดี๋ยวพี่อยากได้อะไรผมซื้อให้อันนึงแล้วไอ้สุดสองได้ทำน้ำหอม
ดูอีเจ๊กแบบดูอีเจ๊กก่อน
อันนี้คือสุดละ
อันนี้ไม่สั่งก็ทำ
เฮ้ย เขาถามว่ามึงเอากูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่ได้ค่ะ
อยากได้ของไหม
ไป
ไปแบบช้าๆเลยนะ ตรงนู้น
ไปอีก เออ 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 จากจากสายตาฉันนะ ฉันเห็นคนนั่งยิ้มด้วย สุดยอด
พี่มาไม่ทันอ่ะ บาทบาทต่อหนึ่งลูก
จะไปเก็บค่าตังค์น้องเขาอีก
พี่มาไม่ทันอ่ะเขาเต้นโชว์กันตรงนู้น
เออ
ตอนแรกคิดตอนแรกจะเรียกไอ้รถเก็บคนบ้าแล้ว คนบ้าที่ไหนมาบุกงาน
ให้พูดดีๆ
ก็เห็นอยู่ไกลๆไงแต่ตอนนี้
ไป ไปไปไป
อันนี้น่ารักมากเลยดูดิไอตัวนี้ตัวอะไรอ่ะเห็ดเหรอ
มันเป็นเห็ดในหนังเรื่องหนึ่ง
พี่ก๊อตพี่ก๊อตอาหารเจริญตาทางฝั่งซ้ายมือพี่อะมองลงต่ำนิดนึง
ซ้ายมือเอาลงต่ำ
อึ้งเลยใช่ไหม
ไม่ ไม่อ๋ออันนั้นอันนั้นน่ะใช่ อันนั้นน้องน้องน้องพัดชื่อพัดน้องคนนั้นชื่อพัด
พี่รู้ได้ไง
ที่ที่ที่เลี้ยงห่านน้องที่เลี้ยงห่านไง
พี่ครับพี่จำคนนี้ได้ไหมครับ
อ๋ออ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
หรือว่าอยู่ป่า
อ๋อลงมาแล้วออกมาแล้ว อะไรเนี่ยพากูมาทำอะไร จะพากูมาซื้อน้องห่านซื้อห่านซื้อห่านเหรอไม่ได้เอาห่านมาด้วยเหรออยากเล่นห่านอ่ะ อ๋อ
อุ้ยน่ารัก
มันเป็นรูปหัวใจมันเป็นรูปหัวใจ
อะไรวะ
เป็นรูปหัวใจ
อ๋อเป็นรูปหัวใจ พูดอะไรวะเป็นรูปหัวใจเป็นรูปหัวใจมาเล่นหมาซะละทีนี้
ไอ้ก้อย
อะไร เอาเดี๋ยวผมจะไปซื้อของ
พี่ก๊อตชอบพี่ครับ
ฮะไอ้เหี้ยมันก็กวน มึงก็กวนเนาะโอ้โหมึง shot feel ได้เรื่อยเลยอ่ะ
แล้วพี่ก็ถึงจำพี่เขาได้อ่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะตอนแรกอ่ะหนูตอนแรกหนูไม่ได้ให้พี่มองคนนี้ใช่ไหม
คนนี้แหละ
อ้าวเหรอไล่ฟังนะ
อ่า
ตอนแรกยังไม่เห็นน้องพัด
อ่ะฮะ
อ่าทีเนี้ยหนูบอกว่าพี่ก๊อตอาหารตาทางซ้ายมือพี่ก็ไปโฟกัสคนเสื้อสีแดงแล้วหนูบอกว่ามองต่ำหน่อยกูก็มองต่ำลงมาจากหน้าเขาปุ๊บ คอแดงมาเป็นจ้ำคอแดงมาเป็นจ้ำเลยสามจ้ำ
จริงเหรอ
อืม
คนเมื่อกี้นะ
ที่เดินสวนเราอะ กูก็เลยอึ้ง
พี่ต้องการอะไร
ทอมเหียน
เอาทอมเหียนไปเก็บไว้ที่บ้านไหมพี่
อะไรนะทอมทอมเหียนเอ้ยโทษค่ะ เฮ้ยถ่ายรูปกัน
ถ่ายยังไง
ไม่คืออย่างงี้เว้ยเขาจะให้เราเข้าไปในตู้นี้ก่อน
ก็เปิดประตูแล้วก็เข้าไปในนี้มันถึงจะให้เราแบบถ่ายรูปได้
ระวัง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 
ขอโทษครับ
มาทำทำยังไงอ่ะ เฮ้ยมีอีกเต็มเลยนี่มีหกแอกด้วย อันนี้อันนี้เอานี้อันนี้เอานี้เอานี้
หนูว่าแบบนี้ดีกว่าดูเหมือนสมัยก่อนดี ดูดิ
เฮ้ยน่ารัก
สีสวยมากในนั้นอ่ะ
เออ
ไม่เป็นวิดีโอด้วย
ว้าว ไม่ใช่หรอกตอนแรกคิดว่ากล้องวินเทจเว้ย เอ เจ็ด Mark ทรี
อยากตามของพี่เจ๊กไปหนึ่งพี่เจ๊กมีคนจีบแล้ว
เขาบอกว่ามาดูงานสถาปัตย์อะไรสักอย่างหนึ่งด้วยแหละแล้วเขาถามทุกคนด้วยนะผมนี่ไม่รู้อะไรเลย
โอเค
เกี่ยวกับขอนแก่น
งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันไหมล่ะ
พี่เจ๊กพี่อยากได้ของใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
อ่ะถือกล้อง ไปเต้นตรงเขาว่าเข้าเขาดิ
เอาจริง เพลงจบแล้วเฮ้ย
พอกูเดินเข้าไปปุ๊บเพลงดับ เพลงมา
เราต้องไปทางไหนต่อทีนี้
พี่เจ๊ก เพลงช้าเลยเส้นแดงนี่เลย
ไอ้ต้าไอ้ ให้เจ็บ เออเออเอออ่ะเออ ต้องตาม อันอันนี้คือดำน้ำอยู่หรือเปล่า น้อง จะร้องไห้แล้วแม่กลับบ้าน
คือผ่านไหมได้ผ่าน
ได้ได้ได้
เกินผ่านด้วยครับ
ดี
ขอบคุณที่ให้คลิปมันสนุกครับ
โอเคไปตอนนี้เราอยู่โซนอาหารแล้วนะฮะเสียงเริ่มเบาละเริ่มเริ่มเบาหูขึ้นมาหน่อยเฮ้ยนี่มันแซลมอนแซลมอนแซลมอนนี่มันแซลมอนไม่ใช่ปลาช่อนนะคะ
สักปากคาไปฟังเลย
ตายแล้วครับสักปากคามึงได้บรรดุคลองเตยอู้
คนละเพลงเลย
เอาเป็นแบบไหน เอาแบบไหน
ได้หมดอยู่แล้ว
เฮ้ยสั่ง
ว้าว
สั่งมาเลยกินด้วยกัน
เอากล่องนึงครับ กินกุ้งได้ไหม
กุ้งก็น่ากินเออเอากุ้ง
แล้วแต่เลยสักครู่นะเดี๋ยวมา
ไปไหน
ไปดู
อ๋อไป
ให้คุณพ่อก่อน
ให้พูดใหม่
ให้คุณพ่อ
ให้ความยิงไม่งั้นวิ่งตาม
จริง
ไป
ไปซื้อของกินให้คุณพ่อ
ที่เมื่อกี้ที่ตดไปนี่ไม่ปวด
ก็นี่คือทางมาคือขี่มาปั๊บอยู่ดีมันมีลูกระนาดปั๊บปั๊บแล้วมีเสียงออกมา
พี่ก็ส่งไปได้ก่อนอยู่แต่ติด
อยู่แต่ติด จะกินเกี๊ยวซ่า ห้าห้าก็พอเดี๋ยวไปซื้อร้านอื่นด้วยไง
เอาห้าชิ้นครับผม
หวานนี้เป็นหวานหวานซีอิ๊วใช่ไหมคะ
ซอสหวานเป็น หวานเปรี้ยว
อ๋อ
ซอสเปรี้ยวเนี่ยจะไม่ใช่กินโถนะคะจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นจะไม่เปรี้ยวมากนะคะ
อ๋อ
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวก็ได้คนจีนอย่างเรามันก็ต้องกินเปรี้ยวอยู่แล้วจะแดกไหม
คือเงินผมอยู่กับมันแล้ว
ทีนี้ก็ง่ายเขาเลย
ไอ้สองอ่ะมันชอบขวาสุดคือใส่แว่นตาส่วนพี่ก๊อตชอบซ้ายสุดที่ตักน้ำแข็งถูกปะ
ถูกที่สุดในโลกใช่เลย
ปะ เออพอดี
ไม่ต้องเลือกพูดไม่ต้องพูด
พอดีผู้ชายเขาสนใจซ้ายสุดส่วนผู้หญิงคนนี้สนใจขวาสุดครับ
ไม่จะบอกไม่จะบอกว่าส้มเนี่ยเขาคั้นสดจากต้นเลยเห็นไหมไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง
คือเด็ด
ใช่
เราจะเป็นลูกไปบีบเองไหม
กินอะไรอีกดี
มีแม่ค้า bye bye ให้ด้วยซื้อเลยปะ เขา bye bye ให้ขนาดนี้ต้องซื้อแล้วปะ
ออนผสมได้ไหม two-tone
ถ้าเป็น two-tone ครับ เอส เอ็น
เอาเอากินได้ไหมล่ะ
เอาแค่ใหญ่เลยก็ได้
เอาไหม
ไม่เป็นไรก็ได้
ตังค่ะ
ตังหมดแล้วค่ะ
โอนค่ะ
คือกล้องค่ะ
สำหรับน้ำส้มน้ำส้มเนี่ย แค่มองหน้าแม่ค้าก็รู้เลยรสชาติต้องอร่อยแน่ๆโอ้ใช่รู้สึกมีกำลังเต็มเปี่ยมโอ้ยใช่ชอบอ่ะ
ขอพูดคำเดียว
ได้สโลปี้ชาไทยไมโล
ได้น้ำเชื่อม
ได้น้ำส้มเหมือนกัน
มีสีสดกว่านะจ๊ะ
น้ำส้มร้านนี้
อร่อยกว่า
ไม่แต่ร้าน
รู้ได้ยังไง
คั้นน้ำน้ำไม่คือร้านเนี่ยเขาเอาต้นส้มมาวางไว้หน้าร้านแล้วเขา
ร้านร้านตรงนั้นปะ
เขาเด็ดออกมาจากนั้นแล้วเขาก็บีบเลย
จริงเหรอ
ไม่ไอเนี่ยมันชอบแม่ค้าฝั่งขวาสุดส่วนพี่ก๊อตแม่งชอบพ่อค้าฝั่งซ้ายสุดในร้านเดียวกัน
โอเครู้ละ
นี่คือบาร์ของเราในวันนี้นะคะ
ทำไมสำเนียงคุณเป็นอย่างนี้เหรอครับ
สำเนียงผมก็จะตามเป็นแบบว่าอาริกาโตโกไซมัสึ
อ๋อพูดภาษาญี่ปุ่นได้เหรอ
โอ้อย่างเช่น
อ่าはじめまして私は God です。今パッション学で勉強しています。どうぞよろしくお願いします。
やれやれ。อ๋อ日本
พูดอะไรกันนี่
ですか
กินด้วยไหมกินด้วยไหม
หมูยี่สิบเนื้อวัวสามสิบ
หมูเนาะ
หมูก็ได้
หมูสามครับ
เปลี่ยนพริกหยวกเป็นเนื้อหมูได้ไหมคะ อ๋อหนูไม่แซ่บปกติแซ่บอยู่แล้วแม่
แซ่บตัวไหนวะ
ใส่พริก
ยังไม่กล้าถอดเสื้อเลย
ใส่ใส่ด้วยก็ได้ค่ะ
สังคังเต็มหลังเลยมั้ง
พูดว่าอะไรนะ
ไม่พูดอะไรก็บอกพี่ก๊อตก็แซ่บอร่อยดี ไม่มีสั่งคังที่หลังเลย
พูดว่าอะไร
ไอ้สองพูดดีเนาะ
อะไร
พูดว่าอะไร
พูดอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรให้เขานินทากันไปเดี๋ยวเราไม่รู้ว่านินทาอะไรเดี๋ยวพี่คอยเก็บข้อมูลหลังบ้านดีกว่า มันไม่รู้มันซุบซิบกันอยู่สองคนเนี่ย
กว่าพื้นบาปเพิ่นเด้อ
คือมันพูดอยู่คนเดียวเลยหนูยังไม่ได้พูดอะไรเลย คือมันพูดถึงพี่ก๊อตมันบอกว่า พี่ก๊อตเป็นสองครั้งเต็มหลังพี่ก๊อตเป็นสองครั้งเต็มหลัง
หลังครั้งคืออะไรหลังพี่มีอะไร
มันบอกว่าหลังพี่มีแต่ขี้กาก
โอ้หลังพี่มีอะไรด้วยหน่อย
มีกระเป๋า
เออ
เออ อะไร
เด็กเวน
เอามันไหม
มันอยู่
เอามันไหม
มันอยู่
เอามันไหมเอามันไหม
ไม่เอา ไม่เอา
โอ้
เอามันไหม
เอามันไหม
มันไหม
มันไหมล่ะ
มัน อะไรวะ
น่าอีฟเนาะอยากกิน
มาได้ยี่สิบเหมือนกัน
ต่างที่
ที่
แม่ค่ะ
เอาอะไร
ครับน้อง
อยากลองกินอันนี้ยุเกะมันแบบรสชาติเป็นยังไงเหรอคะ
ถ้าฟิวจานเลือดฟิวเกิน
ตำส้มตำไว้ไปกินด้วยกันแซ่บ
ตำอะไร
ตำอะไรนะคะตำซั่วค่ะตำซั่ว
เรื่องหนึ่งใครคนสั่ง
นี่สั่งไงทำไมอ่ะจะเป็นอะไรอ่ะสั่งแล้วจำไม่ได้
อาสมาโลโคเคตำซัวโล
เป็นคนที่กินเนื้อไหม
กินทำไมเหรอ
เนื้อที่เป็นผักได้ไหมเนื้อที่เป็นผักได้ไหมอย่าลืมยำเลย
ไปไปตรงย่านนั้นก็ได้ไป
อร่อยอร่อยอุ้ย
เอาละครับได้อะไรมาบ้างครับ
เนื้อโคขุนจิ้มแจ่วกับข้าวเหนียวแล้วก็ส้มตำแซ่บ
ปลาไข่
ใช่
ยา
อร่อย อร่อยจริงนะำ
ดิวได้เฉียดย่ำมีย่ แปะสิแปะสิ
อร่อยมาก
วิลลี่เชียดอ่ะ
อีกาโมขนาด
เยี่ยมยอด
ไอ้นี่อะไรเนี่ยไอ้นี่มันก็บ่นนู่นบ่นนี่อยู่ได้เนี่ย
ดูวุ่นวายจัง
ไม่อะมันไม่ฝั่งหาปัญหาอยู่ฝั่งพี่ปัญหามาอยู่ไอ้นี่คนเดียวเนี่ย
ก็จะบอกว่าฉันเป็นตัวปัญหาถูกปะ
ทุก
แต่จริงๆ หนูม่วงกับต้องแดนไม่เป็นที่จดจำเท่าไอ้เจสสิก้านะ มันเต้นยังไง
มันเต้นอะไรสักอย่างนึงนั่นแหละแต่มันเป็นเพลงบิ๊กอ่ะเดี๋ยวบิ๊กบิ๊กอ่ะ นี่ต้นตาลภาพจำไปดูแล้วนะคะ ช่องหนูม่วงคำดูต้นฉบับก็สู้เจเคไม่ได้
เออ ไม่เจสสิก้า
เออสู้เจสสิก้าไม่ได้
เต้นไม่เป็นไหน นี่นี่
นี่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 
อ๋อเรากินของคาวกันแบบนี้แล้ว เราก็ต้องมีของหวานตบปากกันหน่อยไหม
ใช่ นี่ค่ะไฮโยเจลลี่
นี่เป็นรสชาติสองรสชาติใหม่แต่จริงๆแล้วเรามีรสชาติใหม่ถึงสี่เลยแต่ครั้งนี้เราเอามาให้แบบยกตัวอย่างก่อนสองอัน
ได้ ใช่ค่ะ น่ารักมากเลย
สตรอเบอรี่ลิ้นจี่แล้วก็เลมอนนะคะอยู่ในซองนี้
แล้วเนี่ย
โยเกิร์ต
ครับอันนี้ปลาไข่ครับ
ขาวนวลมากดูดิ
นี่
นี่กิน
นี่กลิ่นแบบกลิ่นแบบ
ดมดูดิ
สี
ว้ายน่ารักอาเจ๊กมีสีเหลือง
เหลืองเลยเหรอ
สีเหลือง
สีเหลือง
มันดีใจถึงภาษาถิ่นปรากฏเลยเหรอ
ไอ้หมวย
ไอ้มวยคือ
สีเหลืองกับไอ้มวยนะครับภาษาใหม่
ไม่ใช่โอ้เล่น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 จี
เล่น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 
มีเล่นจี โอ้
อุ้ยนี่เปรี้ยวจัง
ไม่ได้เลมอนแน่เลยอะ
เฮ้ยแต่สีเหลืองก็อร่อยเฮ้ยแต่สีเหลืองก็อร่อย ไฮโยเจลลี่เรา
ภาษาใหม่วันนี้ได้คำอะไรบ้างครับ สีเหลือง
อะบงงิงงงิง ไอ้มวย
ฝากไฮโยเจลลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่แรกให้
แรกไหม
น้อง
อยาก
ชิมไหม
น้องนี่กลุ่มแรกสองคนแรกเลยนะที่ได้กิน
ใช่
อร่อยไหม
พูดดีไปเลยทั้งสอง
กินเสร็จนะเอาเก็บซองเปล่าไปโกดได้เลยนะเนี่ยซองแรก
ขณะที่กินไปนะครับ ก็จะมีคนบางคนที่เขามาจิ้นกันแถวนี้นะครับ
ไม่มีพิรุธเลย ไม่มีอะไรพิรุธ
มากินข้าวเย้นี่เลขาผมมากินข้าว เฮ้ยโอ้ ต้องขนาดนี้เลย ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
This this is, is not okay.
เคบับน่าอร่อยมาก อืม อืม อืม
นี่เลขาผมหวานเจี๊ยบมีหวานใจอะยัง
ไม่มีหวานใจเพราะว่าแฟนไม่ให้มีเพราะว่าแฟนไม่ให้มี
อ๋อแฟนไม่ให้มีต้องคิดผมนั่งข้างกันเฉยๆคนอื่นเขาแกล้งผมจริงนะไม่มีอะไรครับทุกคนผมมากินข้าวแล้วเขาเป็นเลขาไงผมก็ต้องดูแลป่ะ
นี่ไม่ซื้อเค้กหรอเค้กน่าน่าซื้อมากเลยนะน่ากินมากเลยเค้ก
ไม่เค้กหรือแม่ค้า
เค้กเค้ก ไหนๆพี่ก็เดินผ่านหน้ากล้องผมแล้วพี่ไม่พูดอะไรแล้วปิดคลิปให้ผมหน่อย
อ๋อผมก็พูดไปแล้วใครวะ
ให้ให้เลขาพี่ปิดคลิปให้ผมได้ปะ
โอ้ย อย่าให้เขาได้พูดนะพูดไม่หยุดนะบอกก่อน
นี่ก็ต้องลองแล้วไหม
ต้องลอง
พูดไม่หยุดนะบอกก่อน
เดี๋ยว ดูเสียงด้วย
พี่ไปยัดเยียดให้พี่ขนาดนี้แล้ว
มา มา
พี่ทำอะไรมา
นะอ๋อเพิ่งเพิ่งผ่าตัดมาจริงๆเป็นสาวสอง ใช่
แปลงเพศมา
ไหนๆก็แปลงเพศมา
ไม่เชื่อนะไม่เชื่อนะดูลูกกระเดือกดูลูกกระเดือก
หน้าล่ะหูอยู่สตูนี่ยัดเยียดให้กูไปผ่า
เอาแต่จริงๆแอบชอบพี่ก๊อต
ล้วงตลอด บอกพี่ก๊อตไปผ่านนมให้ผมหน่อยผมจะขย้ำ
ใส่คอตลอดอ่ะพี่ก๊อต
โอ้กูโดนบ่อยมากกูจะกระจีแบบเสียว
มัน มาติดเหลืองตอนสุดท้าย เฮ้ยไหนไหน
ไอ้นั้นมี
โดยในโชว์ skill ความเป็นแบบเป็นเลขาแล้วเป็น
อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเอ้าไม่ร้องเพลงร้องเพลงกัน
อะไรลอยละ
เขาเป็นเลขาผม
อันนี้สั่งให้เลขาปิดคลิป
ปิดคลิปให้หน่อยครับ
ฮะ
ไม่บีบก่อน ก็ถามว่าไม่บีบกันละ
โอ้
เอาเลยครับ
ปิดด้วย
ฮะ ปิดเลย เขาบอกว่าปิดเลย โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่างนี้เหรอได้เหรอวะ
เอาแล้วแต่ก็ชอบพี่ปิดคลิปยังไงก็เปลี่ยนนั้นอ่ะเอา active หน่อยเลขาพี่อ่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาดูพวกผมหวานกันเฉยๆแล้วก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับคือจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรนะเขา
หอมเลยหอมเลย
เนี่ยมันมันยัดเยียดให้ผมเนี่ยแต่ละคนคือคือไม่ได้มีอะไรนั่งก็นั่งห่างกันดูดู ดู ไม่ได้มีอะไรเลย
ยังร้องเพลงว่าเป็นแฟนอะไรอยู่เลยเมื่อกี้นี้
อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟน
ที่ผ่านมาไอ้หาเจ้าจริง
ยิ้มอะไรยิ้มอะไร
รู้รอไม่ใช่อะไร
โอเคครับผมก็สงสารหลานผมเนาะตอนนี้เดี๋ยวจะปล่อยให้เขาไปก่อนแล้วก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ